สี่สิบฝีพายครับ ถ้วยพระราชทานเรือยาวเป็นถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีครับประเภทเรือพายม้าสิบฝีพายครับ
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขึ้น ระหว่างวันที่ สามถึงห้า ธันวาคม
นะครับทั้งประเภท ห้าสิบห้า ฝีพายกหนึ่งรับการแข่งขันครั้งนี้ให้เป็นประเพณีสืบทอดต่อไปนะ
จรสุธาพิมลรัตน์พระบรมราชินีในประเภทเรือพายม้า นะครับอีกหนึ่งประเภทด้วย เรือยาววันนี้ครับ ห้า
เอ้ยแมงปอแมงปอเอ้ยแมงปอเอาไม่ใช่เว้ยนึกว่าแมงปอ
รบกวนหน่อยครับ
มีหลายลำครับท่านอาจารย์พีรพงศ์
ครับ
สำหรับด้านซ้ายด้านขวามีทั้งฝั่งทางโน้นฝั่งทางนี้ครับ
นะครับมีทีมใดก็ตามเรือจากที่ใดก็ตาม นะครับที่เอาฝีพายทีมชาติมาลงการแข่งขันแม้แต่คนนะในวันที่สี่วันที่ห้าธันวาคมของทุกปีนะครับที่จังหวัดปทุมธานีในวันนี้นะครับน้องๆฝีพายทั้งหมดนะครับที่มาจากหลายๆจังหวัด นะครับวันนี้ก็ต้องยืนยันนะว่าเป็นครั้งแรกแต่ที่แล้วมาทั้งหมดคณะกรรมการจัดการแข่งขันนะครับเรามีขวัญและกำลังใจ นะเมื่อวานนี้เมื่อให้
นะคะเราเริ่ม เลยนะคะ ที่เปิดการแข่งขันเรือเรือยาว วันคือวันพรุ่งนี้ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
ครับผม วอนแบบกำชับ ให้ท่าน ดูแล เมืองปทุมธานี
เป็นอย่างดีครับ เจอเจอกันที่ คู่แรกจากคู่สุดท้าย รถทีมงานผู้บรรยายมากองทุน